กันในเบรกที่สามนะคะกับสยามเด็กเล่น plus นะคะวันนี้เรามีวงที่เขาเรียกว่าแหวกแหกวงการเพลงเลยดีกว่า เรา girl group boy band แต่วันนี้เราจะเจอทอมแบนด์สัญชาติไทย ห้า คนแรกนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าชื่อวงเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ดี อ่านแบบงงๆ ก็เรียกได้ว่าเห็นตัวตนเลย แต่ว่าที่จริงชื่อวงเขาชื่อว่า Tomolic ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ที่จริงที่อ่านกันเป็นทอมโมลิกกันมาตลอดเลยทอมโมลิกทอมโมลิก คือที่จริงเป็น Tomolic Tomolic มาจากค่าย
Tomholic
Tomholic Entertainment เออชื่อมันชัดอยู่แล้ว
อ่า
ให้แนะนำตัวดีกว่าแต่ละคน
นะครับ
นะคะ
สวัสดีค่ะ มินค่ะ leader ของวง
อ๋อ leader ที่อย่างเงี้ย
สาม
สามสี่
อ่าอ่ามินมิน
เพื่อนๆในวงเรียกว่าสล็อตบ้าพลังค่ะ
อ่าเขามีฉายาทางนู้นค่ะ
ด้วย
สวัสดีค่ะ ฟ็อกค่ะ เป็นจิ้งจอกสายแรปค่ะ
แรปเปอร์แรปเปอร์
เปอร์โย
วันนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะบูมเมอร์ค่ะ เป็น main vocal นะคะ เป็นพี่เต่าใจดีของวงค่ะ
พี่พี่อะไรนะครับ
พี่พี่ใหญ่ใจดี
เต่า
พี่เต่า
พี่เต่าแต่โตสุด
ค่ะ
อ๋อโตสุดโตสุดโอเค ต่อไปเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เจ เอ็ม ค่ะ vocal ค่ะ เป็นแมวขี้แกล้งค่ะ
แมวขี้แกล้ง
แกล้งคนในบ้าน
ชอบแกล้งคน เจ เอ็ม ทำไมต้อง เจ เอ็ม คะเดี๋ยวก่อน
ก็
ชื่อชื่อเป็น เจ เอ็ม อยู่แล้วป่ะ
เปล่าค่ะ
เป็นชื่อย่อ
เป็นชื่อย่อมาจากชื่อเล่นจริง
อ๋อชื่อเล่นตกลงชื่อเล่นหรือชื่อจริงคะ
ชื่อเล่นจริง
อ๋อชื่อเล่นจริงๆ
ๆคิดเป็นชื่อเล่นก็ชื่อเล่นค่ะ
อ่า
ชื่อจริงก็เป็นชื่อจริง
อ๋อโอเคตกลงเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ทั้งสองอย่างค่ะ
เออรวมกันรวมกัน เจ เอ็ม ต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันปันค่ะ เป็นมักเน่ของวงค่ะ
อะไรนะ
ๆเป็นอะไรนะ
มักเน่
แปลว่า
มักเน่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรครับ
น้องเล็กค่ะ
น้องเล็ก
อ๋อ
น้องเล็กสุด
มักเน่เป็นภาษาอะไรคะ
ภาษาเกาหลี
เกาหลี มักเน่ว้าว 안녕 อย่างเงี้ยรวมตัวกันได้ ห้า คน
อ่าครับ
ถามก่อนจะมาเริ่มรวมตัวกันเป็น Tomolic ดีกว่าแต่ละคนทำอะไรกันมาบ้างคะ ผลงานแต่ละคนผ่านอะไรมาบ้าง
ของมินก็เคยประกวดรายการ Thailand Got Talent
อ่า
ตอนนั้น
กับวง
ทอมแอส
ที่
ถูกอาจจะติดตามซานี้เคย
เออใช่
อ๋อรู้จักกัน
ใช่สิฉันก็ติดตามอยู่ เออ
อันนี้ก็ของฟอกนะคะ ผ่านเวทีประกวดมาบ้างน้อยค่ะ
ค่ะ เออเป็นแต่แต่มาเป็นแรปเปอร์
ใช่ค่ะ
ฝั่งนั้นล่ะคะ
ของบูมจะเป็นรู้จักกับรุ่นพี่มาค่ะ แล้วก็รู้จักทางรุ่นพี่เนี่ยรู้จักกับพี่เป้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาทำตรงนี้
พี่เป้นี่คือ
พี่เป้เป็นผู้ใหญ่ทางค่ายของ Tomholic Entertainment ค่ะ
พอรู้จักกันก็ได้เข้ามารวมกันอยู่ในทีมนี้
ใช่ค่ะ
เจ เอ็ม อะคะ
ค่ะ เจ เอ็ม เคยร่วมงานกับพี่เป้เป็นงานคอสเพย์แพลตินัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เห็นเข้าตาแป๊บแบบชวนมาเลยอ่า
ของอันจะร้องเพลงอยู่ในโซเชียลอะค่ะ แล้วก็มีคนแชร์แล้วก็
เป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมลูก
นี่พี่คนน่ารักมากนะ
ละมุน
ใสๆ
ไหนทำอีกรอบสิทำเมื่อกี้
น้องเล็ก
ทำไมผมเขินล่ะ
น้องเล็กก็จะมีความขี้อายไงเธอไม่เข้าใจเหรอ
ผมเขิน
จะไม่เข้าใจโลกของพวกเราหรอก
อะไร
นี่โลกของพวกเราเออเออ
อ๋อพี่ซันนี่มีความสุขมากวันนี้บอกเลย
ถามชื่อวงกันดีกว่า Tomolic มาจากอะไรคะ
Tomolic มาจากคำว่าทอมผสมกับคำว่าโฮลิอะ holic ค่ะซึ่งแปลว่าความชื่นชอบความหลงใหลในความเป็นทอมค่ะ
อะโฮลิก อืมอืมเรายอมรับในในส่วนที่เราเป็นเลยแหละถูกไหมว่าเพศที่เราเป็นเนี่ยคือเราเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
เราเรามีความชอบ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
เออชัดเจนกันไปสิ
ดูมีความ
ค่ะ
โดยเฉพาะ
proud ที่ to present มากพี่ตอนนี้
อ่า
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างพี่ซันนี่
เออ
เดี๋ยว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 
นี่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าแล้ว เขินเขินเขิน
เออ
พูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่าที่เอามาฝากกันชื่อซิงเกิลว่า
Prisoner
ทำไมต้องเป็น Prisoner เมื่อกี้พี่เห็นได้ดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋ออันนั้นเป็นซับซับ
ซับ
อ๋อคือทำให้แบบต่างชาติรู้
อ่าใช่
ว่า เนื้อเพลงเราประมาณนี้
ใช
ใช่
ทำไมถึงชื่อเพลงว่า
่
Prisoner คะ
Prisoner หมายถึงการถูกจองจำการเป็นนักโทษอย่างเงี้ยค่ะความหมายของเพลงก็สื่อถึงเมื่อคนเราแบบมีความรักเราก็ต้องการที่จะเปิดเผยใช่ไหมคะแต่
อืม อืม อืม
ซึ่งแปลว่าความชื่นชอบความหลงใหลในความเป็นทอมค่ะ
อืมอืมเรายอมรับในในส่วนที่เราเป็นเลยแหละถูกไหมว่าเพศที่เราเป็นเนี่ยคือเราเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเรามีความชอบ ผู้หญิงเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
เออชัดเจนกันไปสิ
ดูมีความ proud ที่
โดยเฉพาะ
to present มากพี่ตอนนี้
อ่า
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างพี่ซันนี่
เออ
เดี๋ยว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 
นี่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าแล้ว เขินเขินเขิน
เออ
พูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่าที่เอามาฝากกันชื่อซิงเกิลว่า
Prisoner
ทำไมต้องเป็น Prisoner เมื่อกี้พี่เห็นได้ดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋ออันนั้นเป็นซับซับ
ซับ
อ๋อคือทำให้แบบต่างชาติรู้
อ่าใช่
ว่า เนื้อเพลงเราประมาณนี้
ใช
ใช่
ทำไมถึงชื่อเพลงว่า
่
Prisoner คะ
Prisoner หมายถึงการถูกจองจำการเป็นนักโทษอย่างเงี้ยค่ะความหมายของเพลงก็สื่อถึงเมื่อคนเราแบบมีความรักเราก็ต้องการที่จะเปิดเผยใช่ไหมคะแต่ในเมื่อคนรักของเราเนี่ยเขาเหมือนยังลังเลไม่แน่ใจความรักมันก็กลายเป็นเหมือนแบบกรงขังเราไว้อะค่ะเราก็เลยถามว่าจะเอายังไงอย่างนี้มันทรมานนะอะไรเงี้ย
อืม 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 มันมันเป็นมันอ้างอิงมาจากส่วนที่ที่เรารู้สึกเป็นประสบการณ์ของพวกเราเองด้วยไหมคือมันเหมือนเป็นความรักที่แบบเราเคยต้องปิดบังแบบอาจจะแบบ เรามีหลายๆคนที่รับไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราเลยเอาแบบเป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้
ก็มีส่วนค่ะแต่ว่า
อืม
เนื้อหาโดยแท้จริงของเพลงนี้จะเกี่ยวกับ
อืม
การถูกจองจำก็คือเหมือนกับ อยากให้สังคมอ่ะช่วยเปิดพื้นที่ให้พวกเราเพศทางเลือกอะค่ะได้มีพื้นที่ยืนใน
อืม อืม
สังคมให้ยอมรับในความเป็นตัวตนของพวกเราแบบเหมือนกับอย่าขังฉันไว้ในนี้ช่วยช่วยปลดปล่อยฉันออกไปทีเป็นความหมายเชิงลึกของเพลงนี้ค่ะ
อืม อืม ปลดปล่อยเราออกไป สุดยอดปลดปล่อยพวกเราออกไปที แนวเพลงดีกว่าพูดถึงแนวเพลงของวงเราเป็น
อืม
แนวเพลงจะเป็นสไตล์
ยังไงคะ
electronic pop dance ค่ะ ก็จะมีความหนักแน่น มีความอ่อนไหวของผสมเข้าด้วยกันค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี beat เพลงเป็นเอกลักษณ์ของเราเองใช่
อืมเมื่อกี้
เอกลักษณ์นี่เป็นยังไงครับมันมันต่างจากอย่างอื่นยังไงตรงไหนที่ฟังแล้วรู้เลยว่าเนี่ยอะไรอะ
เออ
Tomolic อะไรเงี้ย
น่าจะเป็น beat ของเพลงนะคะ เพราะว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ตึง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 
ใช่ค่ะ จะ beat
ตึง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 
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะคุณโบ๊ทคุณเชิญขึ้นกระบะไปเลยนะคะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
นี่เขา electronic pop
อ๋อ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 
เขามี sound แบบอิเล็กทรอนิกส์แบบวูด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 
ก็เห็นว่าแบบเอกลักษณ์ก็เลยว่ามีอะไรแตกต่างอะไรอย่าง
ใช
เขาก็มี sound แบบอิ
เงี้ย
่
เล็กทรอนิกส์ sound สมัยใหม่
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
หน่อยเป็น modern modern หน่อยเห็นเต้นกันแบบเยอะมากซ้อมเต้นวันละกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มอะค่ะทุกวัน
ก็เจ็ด
โอ้โห
ใช่
ก่อนที่จะก่อนที่จะมาทำ เอ็มวี
นะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คือ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเราเราต้องซ้อมเต้นกันอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แบบเราเริ่มรวมตัวกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มรวมตัวแล้วค่ะ
เออ
ประมาณ
แต่จะมา
เออ
เจ็ดเดือนสี่เดือนหลัง
หนักๆก็ช่วง สี่เดือนหลังเนี่ย
ที่แบบหนักสุด
ใช่ค่ะ
ยาวๆกันไปเลยซ้อมกันเต็มที่ไปเลยเอาแบบท่าหนึ่งสอนคุณโบ๊ทได้ไหม
โอ้ย
เมื่อกี้เห็นคุณเต้นกัน
ไม่อยากจะบอกว่า ผมเนี่ยประกวด เอ เอฟ มาก่อน
แล้วยังไงดิฉันเคยเห็นคุณในบ้านคุณเต้นห่วยมาก
วีค
ลุกขึ้นมา เร็วๆ
ขอบอกก่อนว่าเกริ่นก่อนว่าตัวเองเนี่ยมาสายนักดนตรี
เออไม่เต้นคุณไม่เต้น
เรื่องเต้นไม่ได้เลย
ลองดู
ไม่ได้เลยแต่บอกว่า week dance ผมได้ winner week dance นะ
เออเอาดิเอาดิเอาสักท่าได้ไหมคะใครใครสอนดีเอาสักท่าก็ได้
อย่างนี้ต้องลองแล้วค่ะต้องลอง
ไม่น่าพูดเลยกู
ได้มาได้เลยค่ะ มาค่ะลุกเลยค่ะ
โอ้ย
สุดยอด
ครับ
คุณเต้นเก่งมาก
ยังไม่เต้น
อ๋อโอเค สุดยอดเลยอ่ะ
พี่ธันนี้ต้องแก้หน้าให้ผมด้วยนะ
ได้เออได้เดี๋ยวพี่จะ
อยากให้วงการ เอ เอฟเราเสียพี่
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดหนูเต้นไม่ดีเดี๋ยวพี่ค่อยลุกขึ้นไปสู้
นี่
อ่าได้ได้
เออ เอาอย่าเอายากนะลูกนะอย่าเอายากเกาเกากิน
ขอแบบธรรมดา basic สุดๆโอ้ยไม่ได้
เรียนสามสี่ตลบ
โอเค
พี่ดูตัวผมด้วย
อ่ามาลองดู
เออ
โอเคเอาท่าง่ายๆเป็นอันนี้ก่อนค่ะ
ท่าหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยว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 
เร็วๆดิ แยกขาให้ถูก
โอ้ยเอาไอ้นี่ออกได้ไหมอ่าน้องหนึ่งสองสาม
ขาขวารู้ไหมจะรู้จักขาขวาไหม
ขาขวาออก ร้องเพลงด้วยร้องเพลง
ขาขวางี้
เออ
มันจะเป็นคำว่าอย่าปล่อย
อ่าอย่าปล่อยให้เธอลอยหนู
แน่ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
บอส
ฮะ
มันคนละเพลง
ไม่ใช่ Prisoner หรอพี่
อ่ะรอรอเอาใหม่เอาใหม่
โอเคอันนี้อย่าปล่อย
เออ
อย่าปล่อย
มันไว้คือเหวี่ยงไป
มัน
อูตายหัว
ไว้
ให้
เอาแล้วเว้ย
ให้
เออ
อะไรหมุนอะไรเนี่ย
หมุนสองรอบค่ะหมุนสองรอบหมุนแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้า
เอาใหม่ มา หมุนหมุนอ๋อ
เออคุณเต้นได้
อ๋อ
ประมาณนี้
อันนี้ท่าโบลิ่ง
ใช่
เออเออ
อ้าวหูหลุดเลย
แล้วลองเต้นรวดเดียว
เอาใหม่ อย่าปล่อย
ปล่อยมันเหวี่ยงไปไว้
ไว้
ให้
ให้
มันค้างค่ะ
มันค้างคา
นี่
โอ้ยขอบคุณครับ
เต้นดีเต้นดี
พี่ซันนี่ของมั้งนี่
ไม่เต้นดีกว่า <laughs> อย่าให้พี่เต้นเออเฮ้ยจริงๆท่าเต้นเขาก็แบบมีสไตล์แบบความเป็นเกาหลีหน่อยนึงใช่ไหมนี่คิดกันเองไหมคะหรือว่าที่จริงมี
ครับ
choreograph มา
มี choreograph ค่ะเราได้ choreograph เป็นครูทีค่ะจากโครงการ To Be Number One ค่ะ
อ๋อมาทำในเพลงนี้ให้นะคะพูดถึงการทำงานดีกว่าเพราะเอ่ออย่างแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสได้ได้ทำเพลงอะไรกันมาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เคยเลยใช่ไหมอันนี้คือครั้งแรกเลยเออยากง่ายยังไงบ้างแต่เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีแนวที่ตัวเองชื่นชอบกันไปคนละแนวถูกไหมอืม
ไม่ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วชอบแนวไหนดีกว่าอยากรู้อืม แล้วพี่พี่ฟ็อกเนี่ยชอบแรปแน่นอนใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ้าวไม่ชอบเหรอ
เหรอ
ชอบเกาหลีค่ะชอบสายเกาหลี
ชอบเกาหลีอ๋อแต่ว่าร้องแรป
อ๋อเกาหลีแต่เกาหลีเขาก็มีแรปเปอร์ของเขาใช่ไหมเออก็จะมีสไตล์แบบแบบนิดนึงอ่ะในในความแรปอยู่แล้วมินนะคะ
ก็มีแรป อืม
ฟังเพลงใช่ไหมคะ
อืม
มีชอบฟังเพลงสากลยุคเจ็ดสิบถึงเก้าสิบพวกคันทรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วอยู่ดีต้องมาอยู่ใน electronic pop
แล้วก็เพลงเก่าของไทย
แล้วคุณแปลว่าคุณปรับตัวเยอะมากนะใช่ไหมคุณมาอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ๆเพลงนี้แบบนี้ก็ฟังค่ะชอบฟังเหมือนกันคือเป็นคนฟังเพลงหลากหลาย
เออ เออเออ หลากหลายเออทางนู้นอ่ะ
นี่ดีกว่าพี่เต่าพี่เต่าเราพี่เต่า
พี่เต่า
พี่ดูเรียบร้อยดูหวานเนาะ
พี่เต่า
ดูแบบหวานหวาน
พี่เต่าชอบคล้ายๆเหมือนมินค่ะแต่ว่าจะ
ครับ
แบบฟังได้หมดอะค่ะเร็วช้าไม่ได้
เออ
fix ขนาดนั้น
อืมแล้ว
ข้างหลังนะคะข้างข้างหลังพูดได้ไหมแม่
หลับแล้ว
นะคะพูดได้นะลูกนะ
หลับแล้ว
ก็จะเป็นชอบเป็นแนวแบบเพลงบรรเลงซาวด์แทร็กมากกว่าค่ะ
บรรเลง
แบบเป็น
ใช่ค่ะ
ดนตรีล้วน
ดนตรีอย่างเดียวเหรอไม่มี
ใช่ค่ะ
ดนตรีอย่างเดียว
เสียงร้องอย่างนี้ก็ไม่ฟังพี่สิลูก
ไม่ชอบ
พี่เป็นนักร้องแล้วลูกนะ
เอาพี่เป็นนักร้องเหรอครับ
พี่เป็นนักร้องอีโบ๊ท อีเด็กเลว
ขยี้กันดิ
พี่เป็นนักร้องโบ๊ท
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันปันเหรอคะ
ค่ะ ก็จะชอบฟังเพลงสตริง เพลงสากลทั่วไปอะค่ะ
ทั่วไปเพลงตลาดแหละเพลงที่คนอื่นเขาฟังกันทั่วไปเพลงป๊อปอะไรอย่างนี้เออเห็นเขาบอกว่ามีหนึ่งคนในนี้แต่งเพลงเก่ง
อืม ป๊อปทั่วไปของนั้น แต่งเพลงเก่ง
คุณโบ๊ทเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์นะ เขาทำเพลงเองตั้งแต่ใน เอ เอฟ แล้วเพลงเขาเนี่ย ขึ้นเป็นดาวน์โหลดใน iTunes คือแบบคนดาวน์โหลดเยอะมากเยอะมากเป็นดาวน์โหลดฟรี
เยอะมาก
จริงเหรอคะ
นะ
น่าสนใจ
ในนี้เขาให้เราเดาเขาให้เราเดาว่าใครแต่งเพลงเก่งเดี๋ยวก่อนนะ เขาเดาเขาเดาเขาเดา
เฮ้ย
ๆดูจากหน้าเหรอ
ว่าเนี่ย
นี่
เขาเดานี่
ผมเดาว่าคนนี้
ฟ็อกเขาเดาฟ็อก
หน้าหน้าหนูดูแต่งเพลงเก่งเหรอพี่
ผมเดาว่าพี่เต่าพี่เต่า
ไม่รู้อ่ะ อ่ะเราเดาฟ็อกคุณเดาเอออ่ะใช่ไหม
ผมเดาพี่เต่า
ไม่ใช่ทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
มาไม่ได้
ไม่ให้
อันปัน
เออแต่เขาเป็นเน็ตไอดอลมาก่อนแต่งเพลง cover ต้องต้องเล่นเป็น
ใช่เขาเออใช่ไหมใช่ไหม คำตอบคือคืออ๋อคือมินเหรอ
เนี่ยค่ะ
พี่มินค่ะ
มิน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมแล้วทำไมเราไม่เอาเราไม่เอาเพลงเรามาแบบทำงานใน
มันไม่ไม่สามารถเอามา
ทอมแบนของเราอะลูก
dance ได้อะมินจะชอบแต่งเพลงช้า
อ๋อเราเป็นแบบเพลงแบบ อยู่กับอีนั่นเลยอีนั่นก็ชอบแนวนี้ เออชอบแนวแบบอะคูสติก
ผมก็เป็นนักร้องนะครับผมก็ร้องเพลง
เป็นนักร้องเป็นนักร้องนางเป็น เอ เอฟ นะรู้จักใช่ไหม เออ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 
เออ
อะไรมีอะไรอีกอะ ได้ข่าวว่าในนี้มีหมออยู่คนหนึ่งเฮ้ยเป็นหมอ
ว้าว
เป็นหมอ
เดาอีกเดาอีก
เดาค่ะเดา
ยากว่ะเดี๋ยวก่อน
หน้าใครเหมือนหมอสุดค่ะ
เจ เอ็ม
ถูกต้องถูกต้อง
ตายแล้วหมอหันศพแล้วค่ะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เขาบอกหมอหันศพไม่ใช่แล้ว
ใครอะ
ไม่ใช่
อ่ะอันปานอะถูก
ไม่ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะว่า leader ของเราเอง
เน่ เน่ หมอเหรอ
พี่ป๊อกเป็นหมอเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอคุณเป็นหมอด้านไหน
ว้าว
แล้วบอกต้องบอกก่อนว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่หมอแบบแพทย์อะค่ะแต่
เออ
ฮะ
เป็นนักกายภาพบำบัดจบจากมหาวิทยาลัย
อ๋
อ๋อ
มหิดลค่ะเป็น
อ
บำบัดให้หน่อยพี่ตอนนี้
แพทย์ทางเลือก
กระดูกพี่ยังไม่พัง
เป็นโรค
โอเค
เป็นโรคเกาต์
ออกกายภาพบำบัด
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีโอกาสได้ทำงานจริงๆจังๆหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะทำได้ประมาณห้าหกเดือนค่ะแล้วก็ออกมาเพื่อทำกับตรงนี้ส่วนนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คนต่อคิวเต็มเลยนะ
ต่อทำกายภาพเนี่ย
ต่อคิว ไม่ต่อเข้าโรงพยาบาลกระดูกเบี้ยว กายภาพกระดูกเบี้ยว
เจอเจอพี่ฟอกหัก
ล้อเล่นล้อเล่นแล้วจะกลับไปทำอาชีพนี้ไหม
อ้าวเขายังเขาเพิ่งเริ่มวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันถามว่ามันก็เป็นอาชีพที่ช่วยคนเหมือนกันไงก็เลยถามว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสนี่แบบจะได้กลับไปทำไหม
อ่าใช่ใช่
ก็ถ้ามีโอกาสก็กลับไปทำอะค่ะ
อ๋ออย่างก่อนหน้านี้ทำอยู่ที่ไหนคะ
โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
อ่ะพี่นี้ทำที่ไหนครับหน้า
อ๋อ อีโบสหน้ากูน่ะทำหลายที่ หมอไหนหมอไหนไม่รู้กูให้จิ้มมั่วไปหมดแย่ บ้า บ้านี่เออแล้วก็มีสมาชิกในนี้เป็นนักเต้น cover dance มาก่อน
ครับ โอ้โห
cover dance แบบหมายถึงว่าเอาเพลง
เกาหลีมาเต้น
เกาหลีมาเต้น
พี่เลิกเดาเราเดาไม่ถูกกันตอนนี้
เจเอ็ม ออกมานี่ ใช่เธอใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ฉันเดาเธอตลอดเธอไม่เคยถูก
อ่ะ
ก็
อันนั้นเขา cover ใช่ไหมเขาบอก cover แต่ว่า cover
เขา cover เพลงแบบ
ดีกีตาร์อ๋อ
ในเออไม่ใช่ไม่ใช่
รอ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 
งั้นก็ต้องเหลือพี่เต่าแล้วล่ะอ่า
เออใช่ป่ะคะ
แน่นอน
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อ่ะมินมินความสามารถเยอะเหลือเกินใช่ไหม
หนูอีก
ฟ็อกซ์ค่ะ
เออเอาอีกแล้ว
โอ้ เอาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงเหรออ๋อคุณเป็น cover dance มาก่อน
เป็นทั้งนักกายภาพเป็นนักเต้น cover ค่ะ
สุดยอดคุณทำหลายอย่างคุณเอาเวลาไหนมาใช้ชีวิตอ่ะ
เวลาหนูมีมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแน่ๆ
เออเออเออ
นอนตอนไหน
ถามถึงเรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้ดีกว่ามี
เออเออ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถามว่าพวกคุณเนี่ยชอบผู้หญิงสเปคไหน
อ่า
อืม เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส ใจเย็นนะจ๊ะแฮชแท็กมาใจเย็นนะจ๊ะ อ่ะมินก่อน
ของมินก็ถ้าเด่นๆเลยก็คงเป็นเรื่องในแววตาดวงตาคน
อื
นี่
อ๋อ
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ม เอาละ ตาเหล่ตาเหล่
ทีนี้ทีนี้ไม่
เขาเขาบ้างไหมเขาเขาบ้างไหม
จะชอบคนที่แบบสื่อสารอะไรผ่านสายตา
ตาหวานเหรอ ก็คือวันๆไม่ต้องพูดกันเลยใช่ไหมลูก
ว้าว
จ้องตากัน
มาถึงแบบ
ตาอย่างเดียว
มองตาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ พอพอ
อยากจะพูดไงอยากจะพูดแต่ว่าแต่ชอบแบบสื่อสารทางสายตา
ที่ซานิพูดว่าไง
อันนี้เขาชอบแววตา
อ่า
ฟอกชอบอะไร
ชอบผู้หญิงยิ้มสวยค่ะ
ยิ้มสวย
ยิ้มสวย
ก็เลยเห็นฟันครบสามสิบสองซี่
แล้วจับสองที่เลยเหรอยากมากเลยค่ะเพราะว่าร้อยไหมช่วงนี้เดี๋ยวได้แตกเดี๋ยวได้แตก
เออ
เออบูมอะคะ
พี่เต๋าพี่เต๋า
อุ้มจะชอบผู้หญิงปากสวยค่ะ
บูมเมอร์
ปากสวย
โอ้
ได้อยู่นะคะ
อืมโอเคนะอันนั้นปากสวยอันนี้เออ
ยิ้มสวย
ยิ้มสวย
ยิ้มสวยอันนี้ตาสวยด้านหลังนะคะ เจ เอ็ม
ชอบผู้หญิงสูง แล้วก็ตาเศร้า
อ้าว
ตาอะไรนะ
ตาเศร้าตาเศร้า
สูงแล้วอะไรนะ
ตาเศร้า
ตาเศร้า
ค่ะ
อะไรอ่ะชอบแบบไหน
ไปพี่นี้ไป
ต้องร้องไห้แล้ว
อะไรคือเศร้าเหรอ
คือในตาดูมีความเศร้าอะค่ะแต่เขาไม่ได้เศร้าอะค่ะ
อันอ๋อ เป็นไรพี่
ดูดิ
เป็นไร
รันทดรันทดอยู่ในใจไงรันทดอ่ะเขาไม่รู้ทำตามสเปคน้องเขาอันปันอ่ะลูก
ฮะ
ชอบผู้หญิงเก่งอะ
ไม่น่า
ชอบ
อ้าว
ลำบากเลย
ทำไม่ถูกเลยหมิ่งเก่ง
ถ้าน้องสิคะน้องอะตอบเก่งยังโอเคถ้าน้องตอบฉลาดเราไปไม่เป็นเลยนะ
เออ
อะไรวะอะไรวะเออถามสถานะหัวใจดีกว่าว่างหรือมีคนคุยหรือมีใครคบอยู่
ว่างไหม
ตอนนี้ของมินว่างว่างสนิท
จริงเหรอ
นี่
คุณไม่มีคนเข้ามาคุยเลยเหรอ
ไม่มีเลยอะ
วันๆคุณคุยกับใครบ้างคะ
เขาคุยทางตา
อ๋อทางตา
โทรศัพท์กันนี่ FaceTime แล้วมองตาอย่างเดียวเลยเออ
เออเออว่างโสดสนิทฟอกอะคะ
มีคนคุยอยู่
มีคนคุยอยู่ค่ะผู้หญิงกับผู้ชายค่ะกูไม่น่าถามเลย
กระเทยค่ะพี่
ทางนู้นนะคะ
พี่บูมพี่บูม
ว่างค่ะ
ว่างสนิทสนิทเหมือนกัน
สนิทเลยค่ะสนิท
สนิท
เออก็น่าจะสนิทแล้วมีงานอ่ะเอออันปันลูกคุยกับพี่นิดนึงลูก มีมีแฟนไหมคะ
ก็มีคุยอยู่ค่ะ
มีคุยอยู่ทำไมทุกคนคุยยังไม่คบกันเหรอคะ
เรามั่นใจ
มี
ไม่เจาะสิ
เรามั่นใจ
เออไม่ไม่เอาสิไม่เจาะสิไม่เจาะเดี๋ยวกลุ่มแฟนคลับหาย
อ่า
เจ เอ็ม มาลูก
ค่ะก็มีศึกษาดูใจกันอยู่
โอ้ยมีศึกษาดูใจ
นี่ อ่ะแล้วแล้วคุณซานีอะครับ
อะไร
คุณซานีเป็นไงฮะ
ไม่ต้องมาถามต้องมายุ่งกับกู โอ้รุ่นรุ่นเราไม่น่าศึกษาดูใจแล้วน่าจะไปไกลเดี๋ยวช่วงหน้า
เออ
เราได้ดูโชว์สดๆเราอยากเห็นเขาเต้นแบบเต็มๆอ่ะเมื่อกี้เห็นเขา
รอคอยกันเลยทีเดียว อือฮึ
อะไรนะมีกระโดดแห่ลงไปอย่างเงี้ย
สอน
ท่าจระเข้ท่าจระเข้กินไก่
นี่เหรอ เออ
แห่อย่างนี้ลงไปอ่ะเราอยากเห็นเราอยากเห็นเดี๋ยวช่วงหน้าได้ดูกันแน่นอนนะคะจาก Tomolic นะคะ
ครับผมหลังเพลงนี้เลยครับ Million Reasons จาก Lady Gaga ครับผม
ไปครับให้น้องๆเตรียมตัวกันก่อนไป
สี่จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วเพราะตอนนี้น้องๆเขารออยู่แล้วนะคะ
ครับผม
Prisoner จาก Tomolic ค่ะ
ทุกๆเรื่องรายดีที่เข้ามา จะเกี่ยดน้ำตาที่เคยรินไหล แม้ว่าฉันเองจะไม่เหลือใครในวันที่อ่อนล้า มีเพียงเธอเท่านั้นที่ยังคงอยู่ข้างกัน ฉันสัมผัสมันได้ดี แต่แล้วในสุดท้ายเธอกลับไม่ กล้าเผยใจ ให้ใครรู้ อย่าล็อกฉันเอาไว้ อยู่ในกรงความรู้สึก ให้ฝืนทนทรมาน จิตใจเริ่มอ่อนล้า อย่าหวังวนที่เธอสร้างมา Oh baby please don't lie to me อย่าปล่อยมันไว้ให้มันค้างคาให้ฉันทนทรมานหัวใจของเราจะทนไหว Yeah ความรักที่เราสร้างมาอาจหายไปในพริบตาอย่าล็อกฉันไว้ในกรงอยู่อย่างนี้ I am the prisoner. อย่าล็อกฉันเอาไว้ อยู่ในกรงความรู้สึก ให้ฝืนทนทรมาน จิตใจเริ่มอ่อนล้าหวังวนที่เธอสร้างมา Oh baby if you don't love อย่าปล่อยมันไว้ให้มันค้างคาให้ฉันทนทรมานหัวใจของเราจะทนไม่ไหว ความรักที่เราสร้างมาอาจหายไปในพริบตาอย่าล็อกฉันไว้ในกรงอยู่อย่างนี้
Hey listen อย่าปล่อยให้ฉันต้องติดในกรงอยู่แบบนี้สิ มันทรมานจนแทบจะตายใจร้ายเด็แค่พูดออกมาว่าเธอรักฉันว่าเรารักกันเปิดใจออกมาอย่าสนใจใครไม่ต้องสนใจ Don't worry อย่าปล่อยเวลาให้ทุกอย่างมันสายไป Finally เราอาจจะไม่หรือไร ถ้าหากว่าเธอยังมีฉันอยู่ในหัวใจขอได้ไหม baby just let me free.
ทั้งหัวใจ ฉันเองยังคงทนมันไว้ฉันยังคงทนไว้ หากปล่อยมันไว้นานไป สักวันอาจทนไม่ไหวทั้งหัวใจ
Hey listen อย่าปล่อยให้ฉันต้องติดในกรงอยู่แบบนี้สิ มันทรมานจนแทบจะตายใจร้ายเด็แค่พูดออกมาว่าเธอรักฉันว่าเรารักกันเปิดใจออกมาอย่าสนใจใครไม่ต้องสนใจ Don't worry อย่าปล่อยเวลาให้ทุกอย่างมันสายไป Finally เราอาจจะไม่หรือไร ถ้าหากว่าเธอยังมีฉันอยู่ในหัวใจขอได้ไหม baby just let me free.
ฉันเองยังคงทนมันไว้ฉันยังคงทนไว้ หากปล่อยมันไว้นานไป สักวันอาจทนไม่ไหว
เต้นเข้าไปเต้นเข้าไปเดินเต้นเข้าไป
ไม่รู้อ่ะเขาเต้นยังไงเมื่อกี้น้องเขาเต้นอย่างงี้ ให้น้องๆฝากผลงานก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ ช่องทางการติดตามฝากเพลงเลยฮะ
ยังไงบ้าง เหนื่อยเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่สงสาร
เอาพูดใส่ไมค์เลยครับ
ค่ะพวกเราก็ขอฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ เพลง Prisoner ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ติดตามผลงานของพวกเราผ่านในทางช่องทาง YouTube Channel นะคะ
อืม เออ
Channel
Tomholic
Tomholic ครับ
Ent ค่ะ สะกด T O M H O L I C
ค่ะ
ครับ
เว้นวรรค E N T ค่ะ
อ่า
ค่ะ และสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage Twitter Instagram Tom Tomolic Official ค่ะ
โอเค
อ่า
Tomolic Official ใน Twitter Instagram ไปตามกันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
Tomolic ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเขาอาจจะมีผลงานอะไรมาอีกก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราต้องลาไปพร้อมกับ Tomolic แล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อย่าล็อกฉันเอาไว้ อยู่ในกรงความรู้สึก ให้ฝืน